สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมารวย ชาแนล แปดแปดแปด วันนี้เราได้มาชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดดานพระอินทร์ มีเจดีย์ชัยแก้ว ที่สวยงาม แล้วเป็นที่ ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเข้ามาชมแล้ว มีความร่มเย็นเป็นสุข นะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้แวะมา ชม นะคะ เจดีย์ชัยแก้ว ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ มีส่วนหนึ่งที่เราเข้าไปดูแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าอิ่มบุญนะคะ มีความ ปลื้มปิติยินดี ที่เข้ามาแล้ว ทำให้เรามีจิตใจที่สงบ เรามาแล้วมาเยี่ยมชม นะคะ องค์ปู่ศรีสตะนะคะ แล้วก็ องค์ปู่พญานาคหลายๆพระองค์นะคะ ที่อยู่ สถิตณที่แห่งวัดด่านพระอินทร์แห่งนี้นะคะ สถานที่ที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติธรรม นะคะ เข้ามาแล้วมีความสุขนะคะ แล้วก็ อิ่มบุญนะคะ เข้ามามีความรู้สึกว่าปลื้มปิติยินดี จนน้ำตาไหลนะคะ ก็เราได้มาชมนะคะ มีร้านกาแฟ นะคะ ที่ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็กาแฟอร่อยนะคะ สถานที่ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะคะ ที่เราได้มานะคะ ได้มีบุญตาแล้วได้แวะมาชมในสถานที่แห่งนี้ นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามานะคะ เพื่อมาชม นะคะ แห่งวัด ด่านพระอินทร์นะคะ ที่ทุกคนสักการะบูชานะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะคะ ที่ เราน่าเคารพนับถือนะคะ แล้วก็ มีบุญบารมีนะคะ ที่ได้แวะมานะคะ กราบไหว้พระอาจารย์ผลนะคะ ที่เป็น ปลื้มนะคะ ปลื้มปิติยินดีนะคะ ที่เราได้มาพบท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมคลิปนี้นะคะ เพื่อ เอาไว้ นะคะ เป็น ที่พึ่งแห่งใจนะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับพวกเรา คือสถานที่แห่งปฏิบัติธรรม ทำให้เรามีจิตใจที่อ่อนโยน แล้วก็สงบนิ่ง แล้วก็มีความสุขนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้เข้ามานะคะ กราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณวัดแห่งด่านพระอินทร์นะคะ แล้วก็ พระเจดีย์ชัยแก้วนะคะที่สวยงามนะคะคือพระธาตุเจดีย์ชัยแก้วนั่นเองนะคะอยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาชมนะคะด้วยตาของตัวเองนะคะวันนี้นะคะก็ขอฝากคลิปสั้นๆไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ